ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Araya Psk อีกครั้งนะคะ และในคลิปนี้เราก็จะมาแชร์วิธีการจัดการและก็บริหารเงินของเรายังไงให้เป็นระบบนะคะ หลังจากเราเรียนจบแล้ว สำหรับคนที่เดือนชนเดือนนะคะ อยากมีเงินออม แล้วก็เอาเงินไปต่อยอด อยากจัดการเงินให้เป็นระบบระเบียบในชีวิตนะคะ จะได้ไม่ปวดหัว
ปุ่มปุ่มปุ่ม
เออทำไมนะเราถึงต้องจัดการเงินด้วย มีคำคำคมความ คำคมคำหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าถ้าเรามีเงินน้อยนะคะ แล้วเรายังจัดการไม่ได้ ถึงเรามีเงินเยอะแค่ไหนอะเราก็ยังจัดการเงินของเราไม่ได้นะคะ เงินมันก็มาไม่มาให้เราจัดการหรอกค่ะ มันจัดการเราก่อนแล้วเรียบร้อยค่ะ <laughs> อย่างที่หนึ่งนะคะก็คือเราจะมาสร้างนิสัยรวยค่ะ อันนี้ก็ไปทำการบ้านมานะคะ ในนั้นเขาก็พูดเขาบอกว่าคนที่ธรรมดากับคนรวยเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าคนที่ธรรมดาเนี่ยเขาก็จะเขาจะเห็นหน้าที่ของเงินแค่อย่างเดียวค่ะ คือเอาไว้ใช้อย่างเดียวนะคะ
จน เครียดกินเหล้า
ส่วนคนที่เออเริ่มแบบฉลาดขึ้นมานิดนึงนะคะ เขาก็จะเห็นว่าเออเราควรเก็บเงินด้วยอ่าแต่ว่ามีคนที่ฉลาดกว่านั้นค่ะ คือขั้นที่สามนะคะ คืออะไร คือเอาเงินไปลงทุนด้วย แต่มันมีคนที่ฉลาดกว่านั้นอีกค่ะ คืออะไรรู้ไหม คือคนที่สี่นะคะ ก็คือคนที่สามารถเอาเงินไปให้คนอื่นด้วยได้นะคะ เออแบบทำการกุศล อีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องจัดการเงินให้เป็นระบบนะ ก็เพื่อที่จะเราอ่ะจะได้มีความมั่นใจในการใช้เงินนะคะของเราให้มีความสุขแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิดเลย เพราะว่าถ้าสมมุติเราใช้เงินแล้วเรารู้สึกผิดอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นพลังลบเราจะรู้สึกไม่ดีกับเรื่องเงิน แต่ถ้าเราใช้เงินแบบเรารู้ว่าเอออันเนี้ยเก็บ อันเนี้ยใช้อะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบใช้เต็มที่แล้วเราก็โอ้แล้วก็จะรู้สึกสบายใจก็จะมีความสุขกับการใช้เงินของเราค่ะ ถ้าอยากรู้เคล็ดลับนะคะ ก็ไปฟังกันเลย เราจะมานำเสนอ หก โหลหรือว่า หก บัญชีในการเก็บเงินของ The Secret of the Millionaire Mind ของ T. Harv Eker นะคะ เคล็ดลับของคนที่มีสมองเงินล้าน เขาก็แบ่งเงินเป็น หก บัญชีนะคะ บัญชีแรกคือบัญชีความจำเป็นในชีวิตค่ะ แบ่งอาจจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็อยู่ที่ความจำเป็นเนาะว่าทุกคนจะแบ่งในกี่บัญชีเท่าไหร่เท่าไหร่ หรือว่าบางบัญชีอาจจะตัดทิ้งไปก็ได้นะคะ โอเค บัญชีแรกก็คือบัญชี necessity หรือความจำเป็นในชีวิตนะคะ ก็ค่าน้ำค่าไฟ ค่าบ้าน ค่าโทรศัพท์ ค่าอยู่ค่ากิน แล้วก็อื่นๆที่จำเป็น บัญชีที่สองคือบัญชี Play สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บัญชีนี้ Play ก็คือบัญชีที่แบบว่าเราใช้สปอยตัวเองนะคะ ช้อปปิ้ง ดูหนัง ฟังเพลง ซื้ออะไรที่อยากซื้อ หรือว่าทำอะไรที่แบบเราไม่น่าจะทำอ่ะ อย่างเช่นแบบว่าไปสปาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> เพราะว่าเราจะได้รู้สึกว่าเออเราสามารถทำอะไรก็ได้เหมือนคนที่มีเงิน fake it till you make it อย่างที่สามนะคะก็คือบัญชี long term saving หรือว่า emergency นะคะ ก็คือบัญชีที่เราใช้เวลาที่เกิดเหตุด่วนเหตุร้าย หรือว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินในชีวิตก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บัญชีที่สี่คือบัญชี investment ค่ะเขาบอกบัญชีนี้นะคะ ก็คือเป็นบัญชีที่ถ้าใครอยากรวยเร็วมีอิสรภาพทางการเงินเยอะนะคะ ก็ต้อง ช่วยมาลงในบัญชีนี้เยอะๆนะคะ แต่ว่าในหนังสือก็เสนอประมาณว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้วนะคะ บัญชีที่ห้าก็คือบัญชี education ค่ะ ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ทำให้เราไปซื้อคอร์สเรียนได้ ซื้อหนังสือเรียนได้ เรียนอะไรก็ไปลองเรียนดูได้ มันมีอยู่ทฤษฎีหนึ่งเขาบอกว่าเงินของเราอ่ะจะโตเท่ากับความรู้ที่เรามีเนาะ ถ้าเรายังมีความรู้หรือความสามารถเท่าเดิมอย่างเงี้ย เงินที่เราได้มันก็จะไม่ได้มากขึ้นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะบัญชีที่หก บัญชีสุดท้ายนะคะ ก็คือบัญชี Give นะคะ หรือว่าให้ให้การกุศลทำบุญ ให้พ่อให้แม่ให้เพื่อน เออ ก็คือให้นะคะ อาจจะแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่เลยว่าใครจะสะดวกแบบไหน อีกบัญชีหนึ่งนะคะที่ควรจะมีเนาะ ก็คือบัญชีธุรกิจ คือถ้าเป็นธุรกิจอะไรอันสักอันหนึ่งอ่ะ ก็ควรจะมีบัญชีของอันนั้นอยู่แล้ว ถอนเงินเข้าออกอย่างเงี้ย มันสามารถตรวจสอบได้ง่ายกว่ามารวมกับบัญชีอื่น ทริคที่เราได้มาจากพี่หนูดีว่าทำแบบนี้อ่ะแล้วมันสามารถเก็บเงินได้จริงๆนะคะ ก็คือ save first spend later ค่ะ เราต้องเก็บก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใช้ ไม่ใช่ใช้ก่อนแล้วเราค่อยเก็บได้เงินมาอย่างเงี้ย ก็คือแยกบัญชีปุ๊บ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  เสร็จแล้วก็เหลือเงินส่วนที่เราจะใช้นะคะ ก็คือโอเคใช้ส่วนนี้ไปเต็มที่นะคะ ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไร เพราะว่า ที่เหลือก็เราก็เก็บไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเรามัวแต่แบบว่าใช้ก่อนอย่างเงี้ย เออ ก็คือแบบใช้ใช้ไปใช้มาเอาไม่เหลือจนไม่เหลือให้เก็บแล้วอย่างเงี้ย ก็คือจบเหมือนกัน คำคำนี้ทำให้เราสามารถเก็บเงินได้แบบเป็นแสนเลยอะตอนที่เรียนมหาลัยนะ พอได้เงินมาปุ๊บก็เก็บก่อนเลยแบบไม่ใช้อะไรเงี้ย แล้วก็ที่เหลือก็ค่อยใช้อะไรเงี้ย อยู่มหาลัยก็แค่มีแยกบัญชีแบบสองอันหรือว่าอันเดียวเนี่ยแหละ แต่ว่าพอมาทำงานแล้วก็เลยรู้สึกว่าควรจะมีบัญชีเยอะขึ้นจริงๆนะ โอเค บัญชีแรกนะคะ ก็คือบัญชีเงินเดือนของเรา เรียกว่าบัญชี cash flow นะคะ เป็นกระแสเงินสดทั้งหมดของเรา เราก็จะรวมสิ่งจำเป็น Give แล้วก็ Education Travel แล้วก็ Play ไว้ในนี้หมดเลย ในเดือนนึงสมมติว่าเราจะใช้เงินแค่ แปดพัน อย่างเงี้ย ก็คือเราถอนออกมาแค่ แปดพัน แต่ว่าถ้าเราอยากเรียนคอร์สนี้หรือว่าเอาเงินจากในนี้มา มันเป็นบัญชีที่เราใช้ได้เต็มที่นะคะ แต่เรารวมหลายๆอย่างไว้ด้วยกัน เพราะว่าเราคิดว่ามันไม่ได้แบบว่ามาพร้อมกันอะนึกภาพออกปะ ต่อไปอันที่สองของเราก็คือบัญชี investment หรือว่าการลงทุน อันนี้เราก็จะให้ไปเดือนละแค่ สองพัน เองหรือ สี่พัน เนี่ยแหละ บางทีถ้าแบบ เอออยากอยากลงเยอะก็ลงเยอะอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างน้อยก็ สองพัน ต่อเดือน อันที่ สาม emergency บัญชีที่ สาม ก็คือบัญชี long term saving ของเรานะคะ เผื่อแบบเราจะมีเป้าหมายอันใหม่ๆ ที่เราอยากทำมากแล้วมันต้องใช้เงินอะไรเงี้ย ไอ้เกษียณก็ไป emergency แล้วกันเนาะในสมองของตัวเองจะได้แบบว่า รู้ว่าบัญชีไหนอ่ะมีไว้เพื่ออะไร ต่อไปก็บัญชีธุรกิจก็บัญชีธุรกิจอะไม่ก็ก็ไม่ค่อยต้องไปยุ่งมันมาก เพราะว่ามันก็มีถ้ามันมีเงินหมุนอยู่ในนั้นพอเราก็ไม่ต้องเอาเงินเติมเข้าไปแล้วก็คือให้มันหมุนของมันอยู่อย่างนั้น แต่เราก็คิดในใจว่าเออ ถ้าสมมติธุรกิจนี้มันมันจบแล้วอะไรเงี้ยเราถึงแบบว่าเอาเงินมาใช้เนาะแต่ว่าตอนนี้แบบก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะไงเออ long term saving ก็ สองพัน บาทเนาะเดือนนึงเราก็เก็บประมาณ สี่พัน เท่านั้นเองทุกคน สี่พัน มันก็เดือนปีหนึ่งอ่ะ สี่พัน คูณ สิบสอง ก็เท่าไหร่อ่ะ สี่พัน คูณ สิบสอง ก็ สี่หมื่นแปดพัน ปะ ใช่มั้ง ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเอาทริคเนี่ยไปปรับใช้กันยังไง แต่เออไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยจริงๆ แต่ว่าอันนี้ก็แบบว่าให้เป็นไอเดีย เออเราจะเอา travel หรือว่าการท่องเที่ยวมาใส่ในบัญชีนี้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย